สูตรนี้นะคะปูดแน่นอนแล้วก็ปูดสวยสวย,สวยสวยทุกอันจริงๆค่ะนะคะก่อนจะไปชมว,วิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วถ้าชอบว,วิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปนด้วยนะคะวิธีทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะเราไปชมกันเลยค่ะแม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาขูดผิวมะนาวนะคะหรือผิวเลมอนนะคะอันนี้คือน้าตาลทรายนะคะวันนี้เปิ้นใช้ทั้งน้าตาลทรายธรรมดาและน้ําตาลทรายกลิ่นเลมอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาขูดเปลือกเลมอนนะคะขูดแล้วผสมกับน้ําตาลค่กเก็ไว้สัก1ิบ5ิบห้านาทีนะคะนะขูดบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลเขาได้ซึมซับอโรมานะคะน้ำมันหอมระเหยของเลมอนนะคะไม่ขูดไปจนถึงสีขาวนะคะขูดแค่นี้พอจากนั้นนะคะเอาไม้พายนะคะคลุกเปลือกเลมอนกับน้ำตาลนะคะให้น้ำมันอโรมานเนี่ยเขาเข้าไปในน้ำตาลนะคะนะค,ะคุกเอาไว้แล้วพักเอาไว้ค่ะสักสิบถึงสนาทีค่ะในอย่างผสมนะคะเพิ่นใส่ ไข่ไก่นะคะสองฟองไข,ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ,<อ>ะเกลือค่ะ,<อ>ะจากนั้นนะคะเพิ่นจะใส่น้ําตาลเลมอนที่เราทําเอาไว้นะคะลงไปใครจะใส่เปลือกเลมอนลงไปด้วยก็ได้นะคะน<อ>ะเพิ่นบดเปลือกลงไปด้วยเพื่อไม่ให้มีเปลือกชิ้นใหญ่นะคะ <ๆ S 1> จากนั้นนะคะเพิ่นใส่น้ําตาลเลมอนด้วยค่ะเพื่อความหอมที่มากขึ้นนะคะ ใครใช้น้ําตาลเลมอนตัดน้ําตาลออกจากสูตรปริมาณเท่ากันนะคะจากนั้นนะคะคนให้น้ําตาลทรายละลายค่ะเราไม่ต้องการให้ไข่ขึ้นฟูนะคะสําหรับมาเดลินนะคะเมื่อไข่สีอ่อนลงนะคะและน้ําตาลทรายละลายดีหมดแล้วนะคะใส่นมค่ะ ค่อยๆเทนะคะแล้วคนไปด้วยจากนั้นนะคะร่อนผงฟูนะคะและแป้งเค้กลงไปค่ะคนให้เข้ากันค่ะ ดูให้พอหมดผงแป้งนะคะเมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะเ้นจะใส่เนยนะคะเนยจะต้องอุ่นๆนะคะไม่ร้อนนะคะประมาณ50าสองศานะคะในละลายนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทีเดียวคนให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาคนอีกนึงนะคะมาใช้เวลาแบบหนึ่งเลยก็สึ่งเข้าไปดีแล้วนะคะดูว่าเนยเข้ากันดีนะคะไม่นอนก้นนะคะสองัญนะคะเบเทอร์ Better จะต้องปรับมาณนี้นะคะประมาณนี้นะ,ะ,ะนนะดูความไหลของเบเทอร์นะคะ นะประมาณนี้เป็น, bon Stage นริบบอนสเตจนะคะไม่เป็นเหลวเป็นน้ําเดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้แร็คลุมให้สนิทดีนะคะพักในตู้เย็นนะคะหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะถ้าจะให้ดีประมาณสองสชั่วโมงนะคะหรือใครมีเวลาไม่รีบพักคามคืนไปได้เลยค่ะเมื่อพักแป้งใกล้ครบเวลาแล้วนะคะเราจะมาเตรียมพิมพ์นะคะ พิมมาดาลินจะเป็นพิม์พลูกเปลือกหอยนะคะเอ่อมาดาลินจะมีสองแบบเป็นแบบเปลือกหอยกลมๆลึกๆกับแบบเปลือกหอยที่ยาวๆนะคะใช้แบบไหนก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีพิมมาดาลินก็จะใช้พิมเอ่อที่มันเป็นโดนัทจิ๋วอะไรอย่างี้ก็ได้นะคะถ้าเลยยิ้มขให้ทั่วค่ะ เมื่อทานเลยเสร็จแล้วนะคะฟาให้มาถึงตรงขอบๆด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อเขาติดขอบแล้วแกะไม่ออกอย่างนี้นะคะจากนั้นนะคะเพ่จะโรยแป้งบางๆให้ตัวะคะ่ะเมื่อโรยแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเพิ่นจะคอกแป้งส่วนเกินออกนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปวอร์มเตาแล้วก็เอาเบทเทอร์ออกจากตู้เย็นได้เลยะคะ่ะเพิ่นเอาเบทเทอร์ออกจากตู้เย็นแล้วนะคะเดี๋ยว เอาวออาวไว้เลยนะคะว่าวไว้ตั้งแต่ตอนที่เตรียมพิมพ์แล้วนะคะนะเขาจะแข็งแบบนี้นะคะเอาไปเทอร์ใส่ถุงบีบเลยะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเบเตอร์นะคะบีบใส่พิมพ์ได้เลยค่ะเราจะบีบเบเตอร์อ Better ใส่พิมพ์นะคะประมาณ50-60%ของพิมพ์นะคะบีบใช้ทั้เยเย็นเลยนะคะจากนั้นนะคะกระเทยพิมพ์เล็กน้อยค่ะ นำอบได้เลยค่ะอบแสกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราแซกเขาเลยนะคะตอนร้อนๆนะแล้วก็ตะแทมเอาไว้ค่ะนี่นะคะมาเดลีนของป้นนะคะไม่แข็งเหมือนมาเดลีนทั่วๆไปนะคะแล้วก็หอมหวานนัวและความโปรดก็ ระดับนี้กันเลยทีเดียวนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้เพื่นด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหนะะ้าคราวนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ